ก็ฟอร์มฟอร์มฟอร์มของตัวเองหนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบอยากอยากปรับจังหวะตัวเองให้เข้ากับทีมมากขึ้นมากกว่าค่ะ แบบแบบแบบไม่ได้คาดหวังฟอร์มว่าจะต้องเหมือนแบบ top score จะต้องทำแต้มแบบเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ค่ะ แต่ว่าเน้นเน้นเน้นกับตัวเองให้เข้ากับระบบทีมมากกว่าค่ะ
กับปัญหาการบาดเจ็บที่ก่อนหน้านี้ทำให้เราต้องพักไป พอลงแล้วโอเคขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บค่ะจะจะจะมีปัญหาเรื่องเหมือนแบบว่าอ่าพวกพวกจังหวะในการตีบอลหรือว่าจังหวะในการบล็อกอะไรค่ะซึ่งซึ่งเราแบบอาจจะไม่ได้ลงสัมผัสเกมนานมันก็ต้องมีปรับจังหวะกันอยู่ค่ะ
ค่ะ กับนัดสุดท้ายวันพรุ่งนี้ แล้วก็ทุกคนตั้งตารอว่าเรามาเล่นในบ้านเขาด้วย บิมมองไงคะ
วันสุดท้ายแข่งกับเวียดนามแล้วก็แข่งในเวียดนามด้วยก็เขาแข่งในบ้านเนาะเราเราก็ต้องเราเราเราต้องมาแล้วอะจังหวะนี้ <laughs> ก็คือแบบว่าเราต้องโดดให้สูงที่สุดเราต้องเราต้องบล็อกให้ได้เราต้องแบบ active กับทีมให้เยอะแล้วก็เหมือนแบบต้องมีภาวะความเป็นผู้นำมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแน่นอนน่าพรุ่งนี้น่าจะโดนโห่แน่นอนก็เรียกว่าอะไรเสียงเสียงเสียงดังแน่นอนอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ต้องโฟกัสกับเกมแล้วก็มีการสื่อสารในทีมมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ฝากถึงทิ้งท้ายถึงแฟนๆที่รอเรากลับมาลงสนามนัดวันนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ที่รอคอยก็เห็นหลายๆคอมเมนต์อยู่ว่าแบบบุ๋มบิ๋มเป็นไงบ้างหายเจ็บยังแบบก็ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนเป็นห่วงก็ตอนนี้ร่างกายก็เริ่มเกือบเกือบเกือบร้อยแล้วกัน <laughs> ค่ะก็ก็ขอบขอบคุณมากค่ะที่เป็นห่วงแล้วก็อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ